วันนี้ครับหัวข้อของเราเนี่ยนอกจากจะมี deBUG ในเรื่องของสารกำจัดแมลงศัตรูพืชชีวภาพจากเปลือกไข่แล้วนะครับ เรายังมีผลงานที่เป็นตัว Carbon Receipt ด้วยนะครับ และอีกหนึ่งผลงานนั่นก็คือตัวนวัตกรรมฟื้นฟูดวงตา Yes Care วันนี้ทั้ง 3 ท่านอยู่กับเราตรงนี้แล้ว สวัสดีนะครับ ขอให้ทุกท่านได้แนะนำตัวเองอีกครั้งได้ไหมครับ ว่าชื่ออะไรมาจากที่ไหนครับ เริ่มต้นผลงานแรกก่อนเลยครับ deBUG ครับอาจารย์ครับ
สวัสดีครับ ผมอาจารย์สนองจากภาควิชาเคมีคณะวิทยาศาสตร์ที่จุฬาครับ เอาดีบักมาประกวดวันนี้ครับ
ครับผมท่านต่อมาแล้วครับ
ครับผมศักยงพัฒนาเวคินนะครับจากบริษัทเวคินประเทศไทยครับก็เป็นลูกศิษย์อาจารย์สนองนะครับมาเป็นนักศึกษาปริญญาเอก อาจารย์สนองเป็นที่ปรึกษาเลยครับ
ครับ และอีกหนึ่งท่านครับ
ครับผมดรเดวิดพัฒนพงศ์ครับจากบริษัทอินโนไวโอเทคจำกัดครับผม
ครับก็น่าจะเป็นเรื่องของ ชีวภาพนะฮะรวมไปถึงเรื่องของนวัตกรรมที่ฟื้นฟู หรือว่าดวงตาที่เป็นตัวสกินแคร์ได้ใช่ไหมฮะอาจารย์นะ เรื่อง อ๋อโอเคนะเป็นอาหารเสริมนะครับเอาละครับเดี๋ยวเรามาพูดคุยดีกว่านะครับ เริ่มต้นจาก deBUG ก่อนนะครับอาจารย์ครับแนวคิดนี้เรามีแนวคิดมาจากอะไร แล้วก็ ช่วยในเรื่องของกำจัดแมลงศัตรูพืชได้ยังไงบ้างครับ
ครับ เริ่มต้นแนวคิดนี้ความจริงผมเป็นนักเคมีนะครับ คือถ้าเป็นนักเคมีเนี่ยเราก็จะ กำจัดทุกอย่างโดยใช้สารเคมี แต่พอมายุคหลังเนี่ยเราสนใจเรื่องของสุขภาพมากขึ้น แล้วก็อีกอันหนึ่งก็คือธีมของประเทศไทยครัวไทยครัวโลก ผมก็เลย เปลี่ยนแนวคิดหรือเปลี่ยนงานตัวเองเนี่ยมาทางด้านการเกษตรนะครับ โดยการเน้นการ แปรรูปของเสียจากภาคการเกษตรเนี่ย ภาคอุตสาหกรรมการเกษตรให้กลายเป็นสาร มูลค่าสูงนะครับ ซึ่งตัวที่เราทำเนี่ยก็เป็นสารกำจัดแมลงจากเปลือกไข่ นะครับ ปกติเปลือกไข่ที่บ้านเราเนี่ยมันจะมาจากอุตสาหกรรมอาหาร ซึ่งเยอะมากนะครับ แล้วก็จากอุตสาหกรรมการเลี้ยงไก่เนื้อฟักไข่นะครับ แล้วก็หอยแมงภู่ ก็ปีหนึ่ง เปลือกไข่ก็มีเหลือเนี่ย เป็นแสนตันอยู่นะ
ครับ
รวมทั่วประเทศนะครับหอยแมงภู่ประมาณ 70,000 ตัน
อืม
นะครับเฉพาะป่นนะ
ครับ
ก็เราก็มาผสมทำเป็น formulation แล้วก็เพื่อใช้ในการกำจัด ศัตรูเบอร์หนึ่งของเกษตรกรหรือคนที่ปลูกผักปลูกดอกไม้ทั้งหลายนะครับ
อืม
ก็จะรู้จักตัวเพลี้ยแป้ง
ครับตัวขาวๆเวลาไปเกาะที่ไหนนี่
ใช่
ครับ
ก็เตรียมตัวถอดทิ้งได้เลยนะครับ
แล้วกระจายเร็วด้วยนะอาจารย์
ถูกต้องนะครับ
ครับ
ก็เพราะฉะนั้นวิธีการที่เขากำจัดเพลี้ยแป้งในอดีตเนี่ยก็คือ ฉีดสารเคมี เพื่อให้พืชแอบสอบเข้าไป
อืม
จากนั้นไอ้ตัวเพลี้ยแป้งเนี่ยมันก็จะดูด น้ำเลี้ยงพร้อมสารพิษ
อืม
มันก็ตายนั่นคือวิธีการกำจัดแต่ว่าสารเคมีที่หลงเหลืออยู่ในพืชเนี่ย ถ้าเรายังหลงเหลืออยู่เนี่ยมันก็เราก็กินไปเราก็จะ
ครับ
เป็น chemical contamination เป็นสารพิษในผักและผลไม้ที่เรา
ครับ อืม
รู้อยู่ทุกวันนะครับ
ที่ตกค้างอยู่แล้วเราทานเข้าไปก็สะสมในร่างกาย
ที่ตกค้าง ใช่เป็นมะเร็งตามมาโรคภูมิแพ้เนี่ยก็มาจาก สารพิษตกค้าง
ครับ
แต่ว่าสาร กำจัดแมลงดีบักของเราเนี่ย มีอีกกลไกหนึ่ง ใช้ active compound ที่ได้จากการสลายตัวของเปลือกไข่
อืม
แล้วก็โปรตีนในเปลือกไข่เนี่ยในการละลายแว็ก
อื
คือถ้ากำจัดแว็กได้นะครับ
ม
ดีบไอตัว เพลี้ยแป้งเนี่ย
เนี่ยครับ
อ่อนแอมากเลยผิวหนังมัน soft มาก เจอพวกกรดด่างอะไรนิดเดียวมันก็เซลล์ก็แตกตายนะครับนี่คือกลไกที่เราใช้ในการกำจัด
ครับ ครับ
นะครับ
เหมือน
อีกพวกหนึ่ง คือถ้าเป็นไข่ของแมลง ไอสารเราที่ไปเกาะอยู่บนนี้มันจะทำให้ไข่ฝ่อ
อื
ดังนั้นมันก็เลยกำจัดได้ทั้งเพลี้ย
ม
แล้วก็แมลงที่ไข่ทิ้งไว้ตามใบตรงนั้นนะครับพอไข่ไม่ฟักปุ๊บมันก็ตัดวงจรการขยายแพร่พันธุ์อัตโนมัติ
ครับ ครับซึ่งก็ตัวเปลือกไข่นี่เองที่จะไปทำลายสารเคลือบแว็กของเขา หรือสารแว็กที่ตัว
สาร มันไม่ใช่เปลือกไข่
ครับ
มันคือสารเคมีไอสารออกฤทธิ์ ที่แปรรูปจากการสลายตัวของเยื่อเปลือกไข่
อืมครับตัวนั้นจะไปกำจัดแว็ก
ใช่ถูกต้องใช่ใช่ครับใช่
ถูกไหมฮะของตัวเพลี้ย รวมถึงไข่แมลงต่างๆด้วยแต่ว่าเป็นวิธีการแบบธรรมชาติที่ไม่ใช่สารเคมีแล้วก็เข้าไปแก้ปัญหาแบบตรงจุดด้วย
ต้อง ต้อง ต้องครับ ใช่แล้วก็พอมันอยู่บนผักผลไม้เนี่ย
ครับ
ก่อนจะมากินแค่ล้างเพราะมันก็คือผงแคลเซียม
ครับ
ล้างง่ายล้างออกสบายๆแล้วก็ผักก็กินได้อย่างปลอดภัย
ครับแล้วก็ใช้ในภาคการเกษตรก็ได้หรือว่าในครัวเรือนก็ได้ด้วยไหมครับ
ถูกต้องครับภาคการเกษตรเนี่ยเราทดลองใช้กับแปลงใหญ่ๆ ไม่ประสบความสำเร็จมาเรียบร้อยแล้ว
ครับ
แต่ว่าตลาดใหญ่ๆเนี่ยมันคือตลาด แม่บ้าน
อืม
ตลาด ตามบ้านที่เขาปลูกผักกินเองอะไรเงี้ยที่เขาสนใจแล้วก็มีแรงจ่ายมากกว่า
อืม ครับ
แบบนี้ครับก็จะ เป็น คนที่ก็อยากปลูกผักกินเองแล้วก็สนใจสุขภาพมากขึ้น
อืม
กลุ่มนี้จะเป็นลูกค้าของเรา
แบบโฮมมี่นะอาจารย์นะทำทานเอง
ถูกต้อง ใช่ถูกต้อง
ครับวิธีการใช้ของตัวเนี้ยครับดีบักนี่เราใช้ยังไงครับ
คือเราดีไซน์มาออกแบบมาให้เหมือนเป็นในนี้มันจะเป็นซองเหมือนซองชงชา
ครับ
ก็แค่เอา sachet
ครับเป็นซอง
นะครับเป็นซอง แช่ในน้ำนะครับอัตราส่วนประมาณ 0.5% อย่างอันนี้10
ๆครับ
กรัม ก็บวกกับน้ำ20 ลิตร
อืม
แล้วก็แช่แล้วก็พ่นเลย
น้ำ20 ลิตรเหมือนถังหนึ่งถังการเกษตรถังหนึ่ง
ถังหนึ่งที่ถังการเกษตรที่ชาวบ้านเขาแหวกใส่ถังไปครับ
ครับ
นั่นเลย
อืม
ก็แช่เพราะฉะนั้นแช่ที่ปุ๊บมันจะกลายเป็นผงขาว
ครับ
ก็สามารถใช้สเปรย์ลงบนดอกไม้
อืม
ที่เราทำปรากฏว่ามันดีกว่านั้นก็คือกุหลาบที่ฉีดสารของเราเนี่ย นอกจากแมลงหายเรียบร้อยแล้วเนี่ย มันติดดอกเพิ่มขึ้น2 เท่าตัว
อ๋อเติบโตเร็วด้วย
ใช่เพราะมันมีสารพวกเพปไทด์ที่อยู่จากการย่อยของเปลือกไข่เนี่ยไปช่วยเป็นฮอร์โมนพืช
ครับ
ครับ
ครับก็น่าสนใจมากๆนะครับสำหรับในผลงานนี้นะครับเป็นสารกำจัดแมลงศัตรูพืชชีวภาพจากเปลือกไข่นะครับก็เป็นการลดขยะด้วยแล้วก็เป็น Zero Waste อีกหนึ่งช่องทางด้วยนะครับสำหรับผลงานต่อมาละครับ Carbon Receipt ครับคุณจักรยงครับเป็นยังไงบ้างครับกับผลงานนี้
ครับก็พอดีเป็นเรื่องเข้าใจยากนะครับเรื่องเทคโนโลยีเลยขออนุญาตเปิดสไลด์ไปด้วยในตัวนะครับ
ครับผม
คือเราเห็นแล้วฮะว่าที่เพิ่งประกาศมาคือ CBAM ใช่ไหมฮะทุกคนก็ concern เรื่องของภาษีคาร์บอนนะฮะว่าต้อง declare คาร์บอนในการส่งออกเข้ายุโรปนะครับว่าคาร์บอนเท่าไหร่นะฮะหลายคนก็เอ๊ะจะทำยังไงล่ะอุตสาหกรรมไทย SME ไทยจะปรับตัวยังไงนะฮะแล้วก็มีเรื่องของ COP เองก็ดีCOP 28เองก็ดีนะฮะแล้วก็เรื่องภาษีของสหรัฐที่เริ่มตั้งภาษีคาร์บอนแล้วนะฮะแม้แต่ในประเทศไทยนะครับวันที่ 1 มกราคม 68 เนี่ยครับทุกคนทุกบริษัทนะฮะต้อง declare ในที่ listed company นะฮะต้อง declare scope 3 ด้วยณวันนี้ declare scope 1 2 นะฮะ scope 3 คือทุกๆอย่างรอบตัวพนักงานมาทำงานซื้อกระดาษกี่รีมนะฮะซื้อเปลือกไข่หรือมี waste อะไรเกิดขึ้นทุกอย่างต้อง report หมดเลยนะฮะถามว่าแล้วควรจะทำยังไงล่ะจะ report ยังไงไหวนะฮะเราก็เลยมีตัวนวัตกรรมครับเรียกว่า Carbon Receipt นะฮะขึ้นมาเดี๋ยวเสียงไม่ออกเดี๋ยวผมขออนุญาตพากย์เองแล้วกันนะครับ ครับก็จากกิจกรรมนะครับรอบตัวเรามันเกิดคาร์บอนได้หมดอยู่แล้วนะครับเกิด emission นะฮะแล้วก็เราก็ไม่เคยทราบว่าอันนี้เป็น low carbon หรือเปล่าอย่างเจอของอาจารย์สนองบน shelf นะฮะเราก็ไม่ทราบเลยว่านี่เกิดคาร์บอนเท่าไหร่นะฮะเราเลย พัฒนานวัตกรรมเรียกว่า Carbon Receipt เข้ามานะครับ ทุกการใช้จ่ายทุกการกระทำนะฮะเรากลับมาเป็นคาร์บอนได้นะฮะวัดออกมาเป็นคาร์บอนได้นะครับโดยเราใช้หลักการคือ LCA นะฮะหรือว่า Life Cycle Assessment นะฮะ ในการวัดซึ่งเป็นกระบวนการของ ที่กำหนดอยู่สากลอยู่แล้วนะครับพอวัดทุกการกระทำนะฮะอย่างเช่นว่าเราเคลื่อนตัวหรือว่าเราบินมาเจนีวาเนาะเราเกิด footprint ของเรานะฮะทุก footprint เนี่ยมันจะมี Data นะครับเพราะ Data พวกนี้เรา บางตัวเราไม่ทราบว่าเกิด emission เท่าไหร่ตัว AI เนี่ยจะคำนวณให้ แปลว่ามันเกิด Data floating อยู่ในอากาศทั้งหมดนะเราแค่ subscribe เข้ามาแล้วก็ publish มันออกไป ว่าใครอาจารย์สนองเป็นคนเอาเปลือกไข่มาทำนะฮะเป็น publisher พี่มาซื้อต่อนะฮะก็คือ subscribe ลงมานะฮะแล้วเราก็ encrypt มันด้วย blockchain ทุก transaction นะฮะพอ encrypt มันด้วย blockchain ตัว AI เนี่ยมันจะถือเหมือนถือกุญแจ data ผมรู้แล้วว่าอาจารย์สนองทำเปลือกไข่เนี่ยเกิดคาร์บอนเท่าไหร่ ก็ encrypt ตัวนี้มาแล้วออกมาเป็นตัว receipt นะฮะเพราะฉะนั้นเรามี success case กับการช่วยทำกุ้งส่งออกไทยนะครับช่วยแช่แข็งส่งออกไทยไปส่งออกที่อังกฤษได้นะวัด footprint ตั้งแต่ วันกิจกรรมวันแรกจนถึงวันสุดท้ายเลยนะครับ ก็ออกมาเป็นรูปแบบของ receipt ประมาณนี้ครับ นะฮะซึ่งverify โดยทางปปภเองก็ดีนะครับ แล้วก็ นี่เป็น เรา เริ่มตั้งแต่ชาวนากุ้งนะครับ ซึ่งตัวนากุ้งเนี่ยเขาไม่ได้มีอุปกรณ์ IoT ไม่มีอะไรเลยนะครับแต่ว่าตัว
อืม
ใช้ AI Predictive ของเราเนี่ยมันสามารถบอกได้แม่นค่อนข้างแม่นยำแล้วเป็นที่ยอมรับโดยสากลนะฮะกระบวนการขนส่งไปถึงโรงงานแปรรูปที่สมุทรปราการนะครับ แล้วก็ใช้ไฟเท่าไหร่ ใช้สารเคมีเท่าไหร่ น้ำเสียเท่าไหร่นะครับออกไปถึงว่า storage life shelf กี่วันนะฮะ รูปแบบทั้งหมดนี้ครับเป็นแบบ passive นะฮะสิ่งที่เราเห็นทั้งหมดเนี้ยเราเห็นมันเป็นใยแมงมุมขอบข่ายเนาะซึ่งตรงเนี้ยเราสามารถทำให้มันเป็น chain ได้
อื
พอเรามองทุกอย่างเนี้ยคือ chain แล้วก็เราใช้
ม
time stamp อะฮะในการผูกบวกกับ ID ของ user ทั้งหมดเนี้ยคือ hash ของการทำ blockchain
ครับ
เปลี่ยนเวลาที hash เปลี่ยนมือทีก็คือเกิด blockchain ขึ้นมาแล้ว
อืม
เราทุกอย่างเนี้ยคือเรียกว่า passive blockchain โดยที่ว่าไม่ต้องใช้พลังงานเพิ่มเติมแต่อย่างใดเลย
อืม
นะฮะซึ่ง low cost ด้วยแล้วก็ efficiency สูงนะฮะก็ออกมาเป็นตัว DC รูปแบบนี้นะครับ ก็ตัวอย่างของเจนีวาวันนี้ที่ผมมากันนะครับ จริงๆ ถ้า add ไลน์ผมนะฮะ ตัว add ไลน์ผม <coughs> ชื่อเซโร่นะครับ ก็จะบอกได้ว่าเรามาที่เนี่ยใช้คาร์บอนทั้งหมด3 ตันกว่า
อืม
นะครับมาจากไฟเท่าไหร่บ้างนะฮะเป็น predictive AI หมดเลยนะครับซึ่ง
ครับ
Data มันมีอยู่แล้ว แต่ว่าเราไม่ทราบกันนะครับ
ครับ
ก็จะมาตอบโจทย์เรื่องของ scope 3นะฮะที่เป็นปัญหาอยู่ว่าจะทำกันยังไงดี แล้วก็เรื่องส่งออก CBAM ต่างๆ ครับผม
หมายถึงว่าการจะดูค่าคาร์บอนเนี่ยเรามีตัวฐานข้อมูลอยู่ด้วย
ครับ
ส่วนหนึ่งแล้วก็ใช้ AI ด้วยถูกไหมครับ
คำว่าฐานข้อมูลเนี้ยมันมีอยู่แล้วในอากาศ เราแค่ว่าเราจับโยง
อืม
mapping connection ว่าอาจารย์สนองโอนเงิน หรือพี่ซื้อของอาจารย์สนองเนี่ยเรา tracking จากตรงนี้ไป
อื
นะฮะ
ม
ซึ่งเรียกว่ามันเป็น passive
ครับ
นะฮะพอ passive เนี่ยเราแทบไม่ต้องใช้พลังงาน เราขอแค่ถือ AI เนี่ยถือกุญแจรู้แล้วว่า ID อาจารย์สนองออนไลน์บนโลกดิจิทัลอ่ะอาจารย์สนอง ID อะไร
ครับ
transaction ที่อาจารย์สนองทำ hash คืออะไร เราแค่สองอย่างนี้มา mapping เราก็บอกได้เลยว่าเกิด emission ขึ้นเท่าไหร่
ครับ
ซึ่งอันนี้ secure แล้วมันเกิดขึ้นจริงๆ
อืม
ครับ
และอย่างตอนนี้คือการใช้งานของเราเนี่ยไปใช้งานได้หลากหลายมากขึ้นไหมหรือไปที่ไหนยังไงบ้างอะครับ
ก็เรามีใช้ในการจัดอีเวนต์นะฮะที่เกิดขึ้นที่การท่าเรือเองก็ดีนะฮะเกิดที่
ครับ
True Digital Park หรือว่าช่วยส่งผู้ส่งออกไทยต่างๆนะครับใช้ตัวนี้
ครับแล้วก็ใช้ด้วยหลักการของ LCA ด้วย
ใช่ครับ
ครับก็น่าสนใจอีกหนึ่งเรื่องจริงๆถ้ามีเวลามากกว่านี้ก็เชิญนะฮะไปพูดคุยกันได้
ครับ
นะครับแล้วก็อีกหนึ่งผลงานครับเป็นนวัตกรรมฟื้นฟูดวงตาด้วย Yes Care นะครับให้อาจารย์เดวิดได้เล่าให้ฟังหน่อยได้ไหมครับว่าผลงานนี้คืออะไรครับ
ครับผมขอบคุณนะครับก็ สิ่งที่เราต้องการเข้าไปช่วยเหลือครับคือในเรื่องของอาการตาแห้งอาการไม่สบายตาคงปฏิเสธไม่ได้ว่าตัวโทรศัพท์มือถือของเราหรือว่าตัว PC กลายเป็นส่วนหนึ่งของชีวิตประจำวันไปแล้ว แล้วทีเนี้ยยิ่งจอยิ่งเทคโนโลยีพัฒนาขึ้นนะครับความเข้มแสงมันก็เพิ่มขึ้นถูกไหมครับแล้วก็ตัวตาของเราก็ได้รับผลกระทบด้วยบางคนอาจจะมีอาการตากระตุกมีอาตาไอ watery eye อย่างเงี้ยครับทีนี้คืออาการตาแห้งอยู่หมดเลยทีเนี้ยสิ่งที่เราสนใจคือเอ๊ะไอตัวสารที่ชื่อว่าลูทีนซีแซนทีนที่ปกติอะครับจะได้จากตัวดอกดาวเรืองเองดีเรานำเข้านะครับแต่ว่าในบริบทของเราเนี่ยเราก็มีการพัฒนาจาก sourcing ของประเทศไทยนะครับจริงก็เราค้นพบว่าประเทศไทยเนี่ยปลูกดอกดาวเรืองเยอะแต่อาจจะคุ้นในเรื่องของการไปไหว้เจ้า
ครับ
นะครับแล้ว
ไปร้อยพวงมาลัยไหว้พระ
ก็อยู่บางส่วนก็ไปเป็นอาหารสัตว์นะครับ
<laughs> ครับครับ
อาหารสัตว์นะครับให้เปลือกไข่สีมันสวยขึ้นนะต่างๆพอเราทำกระบวนการสกัดได้ถูกวิธีครับเราสามารถสร้างสาร
อืม
biomarker ตัวที่ลูทีนแซนทีนค่อนข้างจะสูงได้
อืม
นะครับแล้วก็มีโค้ชทางด้านจากจักษุแพทย์นะครับในการทดสอบตัวตำรับที่เราพัฒนาขึ้นครับว่าเมื่อพัฒนาตามสูตรเนี้ยมันสามารถดูดซึมแล้วไปถึงจอบริเวณตัวที่จุดรับภาพชัดหรือที่เรียกว่า macula นะครับก็เหมือนเลนส์แล้วกันครับถ้าเกิดว่าเลนส์เรามัวกล้ามเนื้อตาเราก็ต้องเพ่งตลอดเวลาใช่ไหมครับมันก็ล้าไปในตัวใช่ไหมครับแต่ถ้าเกิดเราคิดดูว่าตัวจุดรับภาพชัดเนี่ย
ครับ
มันดีขึ้น improve ขึ้นนะครับตาของเราก็จะลดภาระอยู่น้อยลง อย่างเงี้ยครับหลักการเนี่ยเราทดสอบทั้งตัว efficacy แล้วก็ตัว safety ด้วยตัว efficacy ก็กล่าวไปแล้วว่าตัวจุดรับภาพชัดเนี่ยมันจะสามารถทำให้เข้มขึ้นไหมถ้าโดยปกติเข้มขึ้นเนี่ยแสดงว่าตัวที่เรากินตัวนี้เข้าไปดูดซึมณถูกจุดแล้วก็สามารถไปขึ้นไปถึงตัวบริเวณของตัวดวงตาของเราได้
ครับ อืมครับ
แน่นอนครับของที่มันขึ้นไปคำถามคือปลอดภัยหรือเปล่านะครับแล้วก็มีการใช้เครื่องไม้เครื่องมือทางจักษุวิทยามากมายครับก็ ใช้เพื่อจะดูเรื่องเกี่ยวกับ safety นะครับดูว่า ตัวจอชั้นจอประสาทตานะครับมันบวมขึ้นไหมถ้าบวมคือแพ้หรือถูกทำลายไหมแบบคือ อยู่แบบหรือเปล่านั่นหมายความว่าไอ้ตัวที่กินแล้วเนี่ยได้ประสิทธิภาพเราเอาคนไข้มาครับให้ทานให้มาตรวจ before และ after ก่อน
อืม
30 วันครับก็เห็นผลได้เลยครับสำหรับยิ่งต้องบอกว่ายิ่งมีอาการตาแห้งมากเท่าไหร่ แล้วมีอายุมากเท่าไหร่จะเห็นผลได้เร็วชัดเจนมากยิ่งขึ้นครับสรุปก็คือเป็นตัวที่เป็นอาหารเสริมนะครับที่ไปบำรุงนะครับสุขภาพดวงตานะครับแล้วก็เน้นในเรื่องของการลดตาแห้งและอาการไม่สบายตาครับผม
อืม ครับ ครับขออีกสักคำถามครับอาจารย์ครับแล้วทำไมเราถึงต้องไปมุ่งที่ตัวดอกดาวเรืองครับเราสามารถมีพืชหรือมีดอกไม้อื่นไหมครับที่มีสารสำคัญหรือช่วยในเรื่องของการบำรุงดวงตาได้บ้างครับ
มีครับอย่างตัวสารสกัดจากแอนโทไซยานินจากตัวบิลเบอรี่ครับก็สามารถไปมีสารต้านอนุมูลอิสระก็สามารถไปช่วยให้ด้วยนะครับแต่พอเวลาเราอยากทำตัว market นะครับหรือทำขายเยอะๆนะครับเราต้องดูความเป็นไปได้ของ supply chain อย่างแน่นอนครับเรารู้อยู่แล้วว่าดอกดาวเรืองปลูกที่แม่สอดจังหวัดตากเยอะมากเยอะเยอะจริงนะครับเข้ามาปากคลองตลาดวันละเป็นแสนแสนกิโลนะครับดังนั้นพอเราเห็นความเป็นไปได้ของ raw mat บวกกับเทคโนโลยีและกระบวนการโนว์ฮาวที่เรามีครับเราก็สามารถทำต้นทุนของตัววัตถุดิบได้ มีต้นทุนต่ำแล้วก็สามารถมีประสิทธิภาพสูงนะครับแล้วก็มาพัฒนากำกับได้นั้นความเป็นไปได้ในเรื่องของ supply chain ห่วงโซ่อุปทานในการสกัดก็จะทำให้เราไม่ใช่แค่ว่าทำแค่สินค้าไม่กี่แสนชิ้นต่อเดือนนะครับยังสามารถทำให้แบบ supply ในประเทศได้เพียงพอ แล้วก็สามารถส่งออกได้ครับก็มองถึงจุดนี้ด้วยครับดังนั้นปั๊บด้วย
ครับ
supply chain กับห่วงโซ่อุปทานในประเทศไทยนะครับก็สามารถทำตรงนี้ได้นะครับผม
ครับนี่แหละครับเป็น3ผลงานที่น่าสนใจมากๆนะครับในช่วงสุดท้ายให้แต่ละท่านได้ฝากนิดนึงได้ไหมครับว่าผลงานของเราสามารถไปต่อยอดได้อย่างไรบ้างหรือสามารถไปสร้างองค์ความรู้สร้างประโยชน์ให้กับประเทศไทยได้อย่างไรบ้างนะครับเริ่มต้นจากอาจารย์สนองเลยครับ
ครับขอบคุณครับ ถ้าในมุมของการต่อยอดเนี่ยครับ คือประเทศไทยเป็นประเทศเกษตรกรรมนะครับ แล้วก็ สินค้าหลักของเราเนี่ยก็คืออาหารอยู่แล้วผักผลไม้ พืชสมุนไพรนะครับ ผักสวนครัวส่งออกอยู่แล้วนะครับ แล้วก็ที่ผมวางแผนไว้คืออีก 5 ปีเนี่ย จะมีการจัดพืชสวนโลกสเกลใหญ่ ที่โคราชครับ เพราะฉะนั้น ไอ้งานด้านการเกษตร ผลผลิตทางการเกษตร การสร้าง image เรื่องของอาหารปลอดภัย เรื่องของ ครัวโลกเนี่ยครับ มันเป็นหนึ่งใน mission ของ นักวิจัยไทยเนี่ยที่ต้องช่วยในการทำเพราะฉะนั้นเราก็หวังผมก็วางแผนมาแล้วก็ทำ scale up model เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็คือขยายสเกลได้ วัตถุดิบ มีมากมายในประเทศไทยนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเราสามารถแปลงวัตถุดิบให้กลายเป็นสินค้าที่มีมูลค่าได้เนี่ย ลดการนำเข้า แล้วก็มีtarget แน่นอนแบบนี้ครับ คนได้ประโยชน์นี่ก็คือส่วนใหญ่ก็คือจะเป็นเกษตรกรครับ
ครับขอบคุณครับทางด้านของ Carbon Release ครับ Resist ครับ
ครับก็ของผมแบ่งเป็น 3 ด้านนะครับหนึ่งคือด้านของ vision นะครับในการที่สร้างของ footprint ตัวเองเนาะไม่ว่าสินค้าหรือบริการของเราเนี่ยครับจะช่วยตอบโจทย์เรื่องของไม่ว่าจะเป็นถ้าประเทศไทยอยากทำ carbon tax นะฮะหรือว่ามีเป้าหมาย net zero carbon นะครับว่าจะไปได้ไงคือวัดตัวเองก่อนนะฮะแล้วก็เริ่มจากไม่ใช่แค่1 2ละตอนนี้คือเป็น passive ทุกคนรู้กันหมดมี ในมือถือจะสร้าง carbon footprint ตัวเองเป็นรายวันเลยนะฮะ ต่อมาคือเราพูดถึงเรื่องของ outbound นะครับในการช่วยส่งเสริม สินค้าส่งออกไทยต่างๆนะครับว่าไม่ต้องกลัวนะไม่ได้มีต้นทุนสูงอย่างที่คิดนะฮะส่งออกไปยุโรปส่งออกไปญี่ปุ่นต่างๆนะครับก็คือสามารถทำได้เลยนะฮะด้วยต้นทุนต่ำนะครับอีกอันหนึ่งคือขา inbound นะฮะหรือว่าขาที่ว่าเอา คนต่างเราพูดถึงการทำ sustain tourism หรือว่านักท่องเที่ยวที่มาเที่ยวเมืองไทยนะฮะเราพูดถึงว่าเรามี product ไม่ว่าจะเป็น low carbon product เองก็ดี Green Stay Green Resort หรือว่า Sustainability Resort ที่โปรโมทกันว่าจะทำไงให้มัน sustain นะฮะตรงนี้เองเราทราบเลยว่า per stay ของคนที่มาเที่ยวในไทยเกิดคาร์บอนคือเท่าไหร่นะครับก็สามารถต่อยอดได้3ด้านครับขอบคุณครับ
ครับแล้วก็ปิดท้ายด้วยอาจารย์เดวิดครับเชิญเลยครับ
ครับผมก็สิ่งที่เรามุ่งเป้านะครับ นอกจากที่เราจะส่งเสริมตัววัตถุดิบทางการเกษตรด้วยเทคโนโลยีให้มันมีมูลค่าที่สูงขึ้นนะครับ ก็มีการเข้าไปส่งเสริมเกษตรกรครับดังนั้นการคุมต้นน้ำที่ดีก็จะได้วัตถุดิบคุณภาพที่ดี ซึ่งก็จะส่งผลโดยตรงต่อคุณภาพการส่งออกและสร้างความเชื่อถือนะครับ เพราะตอนนี้เราก็ทำในตลาดในไทยไปพอสมควรแล้วนะครับ ลอง search คำว่า Yes Care ก็น่าจะเห็นค่อนข้างจะเยอะพอสมควรนะครับ มีคุณยุ้ยนะครับเป็นคุณยุ้ยเจนเป็นพรีเซนเตอร์ให้กับสินค้านี้นะครับ สิ่งที่เราสนใจต่อคือการทำมาตรฐานที่เกี่ยวข้องนะครับ ไม่ว่าจะเป็นตัวฮาลาลที่เป็น kosher อาจจะส่งออกไปตลาดกลางได้ดังนั้นปั๊บถ้าคุมต้นน้ำได้ถูกวิธีครับ raw mat ถูกต้องนะครับ อาจจะมีเรื่องตัวคาร์บอนเข้ามาด้วยครับก็ทำให้ตัวสินค้าเนี่ยมันมีความเหมาะสมมากยิ่งขึ้นนะครับ
อืม
และในขณะเดียวกันปั๊บก็ให้ทางเกษตรกรที่อยู่ตรงต้นน้ำนะครับ ก็ได้win-win situation กับเรา
อืม
นะครับ ว่าการที่คุมตัวดอกดาวเรืองมาส่งมาไหว้พระไหว้เจ้าอาจจะได้ราคาหนึ่งนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าบางส่วนสามารถทำได้นะครับ ราคาก็จะดีดขึ้น 5 เท่า 5x 10 เท่าได้
ครับ
นะครับ แล้วก็โตไปพร้อมกันครับ
ครับเรียกว่าน่าสนใจนะครับทั้ง3ผลงานก็ต่อยอดนวัตกรรมได้ แล้วก็นำไปสร้างความยั่งยืนได้ในอนาคตต่อไปด้วยเช่นเดียวกันนะครับขอบคุณทั้ง3ท่านด้วยนะครับจาก3ผลงาน